เคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีความเศร้ามันก็เหมือนกับสายฝนเย็นๆ ที่ตกแบบไม่มีวันหยุดเลย วันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจความรู้สึกนี้กันนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นเส้นทางไปสู่การเยียวยาด้วยกัน มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราติดอยู่ในอดีต ไม่สามารถก้าวข้ามความสูญเสียไปได้เลยนะครับ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ โลกทั้งใบมันก็เลยดูเป็นสีเทาไปหมด ความสุขเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวก็มองไม่เห็น มันเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้ง แล้วก็โดดเดี่ยวมากๆเลยครับ เอาละครับทีนี้คำถามก็คือแล้วทำไมล่ะทำไมความรู้สึกเศร้ามันถึงได้กลายมาเป็นอารมณ์หลักที่ครอบงำชีวิตของคนคนหนึ่งได้ เรามาลองเจาะลึกลงไปดูที่รากของมันกันดีกว่าครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ความเศร้าที่มันฝังรากลึกเนี่ย มันมักจะมีต้นตอมาจากประสบการณ์ในอดีต เป็นความเจ็บปวดครั้งใหญ่ ๆ ที่มันไม่เคยถูกเยียวยาอย่างจริง ๆ จังๆ เลย บาดแผลนั้นมันก็เลยยังอยู่กับเรามาตลอด ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนสำคัญในชีวิตไป เหมือนส่วนหนึ่งของเรามันหายไปด้วย หรือในช่วงเวลาที่เราอ่อนแอมากๆ แล้วต้องการใครสักคน แต่กลับถูกบอกว่าอย่าร้องไห้ ความรู้สึกตอนนั้นมันยิ่งทำให้เราโดดเดี่ยวมากขึ้นไปอีก หรือแม้แต่การล้มเหลวในความฝัน การถูกหักหลัง สิ่งเหล่านี้นั่นแหละครับ คือตัวที่สร้างรากฐานของความเศร้าที่มันหยั่งลึกลงไปในใจของเรา และประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ประสบการณ์แย่ๆที่ว่ามาทั้งหมด มันสร้างความเชื่อหลักบางอย่างขึ้นมาในใจเรา ความเชื่อที่ว่าไม่มีใครเข้าใจเราหรอก สุดท้ายเราก็ตัวคนเดียว แล้วความเชื่อนี่แหละครับ ที่มันกลายเป็นเหมือนแว่นตา ที่ทำให้เรามองเห็นโลกทั้งใบเป็นสีเทาไปหมดเลย ทีนี้พอเรามีความเชื่อแบบนั้นฝังหัวแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นต่อ มันก็เหมือนกับมีหมอกหนาๆมาบังตาเราไว้เลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าความเศร้ามันบิดเบือนการรับรู้ของเราใน สาม ด้านหลักๆ แล้วยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คือการมองตัวเอง มันจะเกิดเสียงในหัวที่คอยบอกเราตลอดว่า เรามันโชคร้าย ไม่ดีพอที่จะมีความสุขหรอก เราจะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อที่ติดอยู่กับความเจ็บปวดในอดีต แล้วก็มองไม่เห็นเลยว่าอนาคตจะมีความสุขได้ยังไง จากนั้นมันก็ลามไปถึงการมองโลกครับ เราจะเริ่มเชื่อว่าโลกใบนี้มันก็มีแต่ความเจ็บปวด แล้วก็ความเศร้านั่นแหละ ส่วนความสุขนั่นเหรอ มันก็แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เหมือนก้อนเมฆที่ลอยไปแป๊บเดียว เดี๋ยวก็หาย พอคิดแบบนี้ชีวิตมันก็เลยรู้สึกหนักอึ้ง แล้วก็มืดมนไปหมดเลยครับ และสุดท้ายที่อาจจะเจ็บปวดที่สุดนะครับคือ มันกระทบไปถึงความเชื่อเรื่องพระเจ้า เราอาจจะเริ่มรู้สึกว่า พระเจ้าไม่สนใจความเจ็บปวดของเราเลย หรือบางทีพระองค์อาจจะช่วยอะไรไม่ได้ จนรู้สึกว่าแม้แต่พระเจ้าก็ยังทอดทิ้งเราไปเหมือนกัน แต่เรื่องที่มันย้อนแย้งมากๆเลยก็คือ พอความคิดข้างในเรามันบิดเบี้ยวไปแบบนั้นน่ะมันกลับผลักให้เราถอยห่างออกจากผู้คน ถอยห่างจากความสัมพันธ์ที่จริง ๆ แล้ว อาจจะเข้ามาช่วยปลอบโยนเราได้ วงจรมันเป็นแบบนี้เลยครับ มันเริ่มจากความกลัว กลัวว่าจะต้องเจ็บอีก ความคิดที่ว่าถ้าเปิดใจเดี๋ยวก็ต้องเจ็บอีก มันทำให้เราเริ่มสร้างกำแพงขึ้นมารอบๆตัว พอมีกำแพงแล้วเราก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะสนิทกับใคร ไม่กล้าสร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้ง สุดท้ายวงจรนี้มันก็นำไปสู่ความรู้สึกสิ้นหวัง กลายเป็นคนเฉยเมย หดหู่ ซึ่งมันน่าเศร้าตรงที่ว่าการที่เราพยายามปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดนี่แหละครับ ที่มันกลับมาขังเราไว้กับความโดดเดี่ยว และทำให้ความเศร้ามันยิ่งหนักหนาขึ้นไปอีก คำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับ มันจะพาเราเปลี่ยนมุมมองจากการทำความเข้าใจปัญหา ไปสู่การค้นหาทางออกใหม่ ๆ เวลาที่เราจมอยู่กับความเศร้า มันเหมือนเราอยู่ในหลุมลึกๆ ที่มองไม่เห็นทางขึ้นเลยใช่ไหมครับ และมันง่ายมากเลยที่เราจะลืมความจริงที่สำคัญมากๆบางอย่างไป เราอาจจะลืมไปว่า พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าแห่งการปลอบโยน ที่พร้อมจะพันแผลใจที่แตกสลายของเรา เราลืมไปว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการฟื้นฟู ที่สามารถเยียวยาความเศร้าได้ และเราลืมไปว่า พระองค์คือพระเจ้าแห่งความชื่นชมยินดี ที่เปลี่ยนการร้องไห้ ให้กลายเป็นการเต้นรำได้ครับ และทั้งหมดนี้มันนำเรามาสู่การปรับมุมมองที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือการมองความเศร้าในมุมใหม่ ที่มันอาจจะไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นอย่างอื่นไปเลย ลองมองแบบนี้ดูนะครับว่าจริง ๆ แล้วความเศร้าอาจจะเป็นเหมือนคำเชิญจากพระเจ้าก็ได้ เป็นคำเชิญให้เราหยุดแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แล้วหันมาระบายความเจ็บปวดทั้งหมดกับพระองค์ ผู้ที่ทรงสัญญาว่าจะอยู่ใกล้คนใจสลายมากที่สุด ซึ่งมันก็ตรงกับพระคัมภีร์ข้อนี้เลยครับ ที่บอกว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลาย นั่นหมายความว่าในช่วงเวลาที่เราเจ็บปวดที่สุด รู้สึกแตกสลายที่สุด นั่นคือช่วงเวลาที่พระเจ้าทรงอยู่ใกล้เรามากที่สุดนั่นเองครับ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า ถ้าหากความเศร้าที่เรากำลังเผชิญอยู่ มันไม่ใช่จุดจบ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างล่ะ